อ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป อี พี หนึ่ง ก่อนครูขอแยกทำเป็นสอง อี พี นะคะ ในสัปดาห์นี้มีทั้งหมด สี่ ใบงาน แต่ว่าคลิปนี้เอา สอง ใบงานแรกก่อน เพื่อความสบายๆไม่เครียดนะคะ อ่า มาดูกันใบงานแรกของสัปดาห์นี้เขาบอกว่าให้นักเรียนแสดงวิธีแก้อสมการต่อไปนี้ แต่ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ โจทย์ก็คือสม- อสมการจะซ้อนกันใช่ไหมคะ มีเครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าเนี่ยสองตัว สองตัว แบบนี้ทำยังไง วิธีการทำจะใกล้เคียงกับแบบเก่า เพียงแต่ว่าเราต้องทำสองตัวไปพร้อมๆกัน อ่ะ ลองดูนะคะ อย่างแรกเลย ห้า แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่า สองเอ็กซ์ ลบสาม น้อยกว่า เก้า อย่างนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้านักเรียนสังเกตดู จะเห็นตัวแปรแค่ตัวเดียวคือ x อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตรงกลางตรงนี้ค่ะ เหลือแค่ x อย่างเดียว อ่า ลองดูวิธีทำนะคะ ต้องค่อยๆกำจัดสิ่งที่อยู่ใกล้ x ออกไป ข้อนี้ต้องกำจัดสองอย่าง อย่างแรกคือต้องกำจัดลบสามออกไปก่อน และอย่างที่สองต้องกำจัดสองออกไป เพื่อให้เหลือแค่ x ตัวเดียว เราถึงจะได้คำตอบ คราวนี้มาดูวิธีว่าทำยังไงให้เหลือแค่ x ตัวเดียวนะคะ อย่างแรกเลยครูจะต้องกำจัดลบสามก่อน ถ้าจะเอาลบสามออก ต้องเอาจำนวนตรงกันข้ามมาบวกเพิ่มเข้าไป เช่นมันมีลบสามอยู่ ครูเอาบวกสามเพิ่มเข้ามา ลบสามบวกสามมันจะตอบศูนย์ใช่ไหมคะ แบบนี้แหละ ลบสามถึงจะหายไป ก็คือเอาจำนวนตรงกันข้ามใส่เพิ่มเข้ามา ถ้าและถ้าใส่ต้องใส่ให้ตัวหน้าด้วย ใส่ให้ตัวกลาง แล้วก็ใส่ให้ตัวหลัง ต้องใส่ทั้งสามตัว ลองดูวิธีทำดูนะคะ อืม อันแรกเลยครูบอกว่าครูจะกำจัดลบสามตัวนี้ ครูก็เอาบวกสามเข้ามาใส่ ห้า บวกสามเข้าไป เครื่องหมายน้อยกว่า สองเอ็กซ์ ลบสาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่บวกสามเข้าไป ต่อไป เก้า ก็ต้องใส่บวกสามเข้าไป เห็นไหมว่าครูใส่ทั้งสามตัวเลย คราวนี้ลองคิดดู ห้าบวกแปด เอ้ย ห้าบวกสามได้แปด น้อยกว่า สองเอ็กซ์ อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ลบสามกับบวกสาม หมดเหลือศูนย์ใช่ไหมคะ ก็ไม่ก็หมดแล้ว พจน์ที่สอง ตัวตรงกลาง ต่อไป เก้าบวกสาม ได้สิบสอง อ่ะ คราวนี้เห็นไหม พจน์ตรงกลางตรงเนี้ยสั้นลงแล้ว ใช่ไหมคะ คราวนี้เราต้องกำจัดสองอีก เพราะสองมันยังติดอยู่กับ x สองคูณอยู่กับอยู่ สองคูณอยู่กับ x เวลาจะกำจัดก็เอาสองมาหารออกทุกตัวใช่ไหมคะ จะได้แปด หารด้วยสอง ตัวตรงกลางก็ สอง เอ็กซ์ หารด้วยสองเหมือนกัน ตัวหลัง สิบสอง ก็ต้องหารด้วยสองเหมือนกัน เห็นไหมคะ ทีนี้ก็คิดเลข แปดส่วนสองเหลือสี่ สอง เอ็กซ์ ส่วนสอง สองกับสองตัดกันหมดเหลือ x เดียว สองส่วนสองเหลือหก จะได้ x มากกว่าสี่ แต่น้อยกว่าหก เวลาเขียนเส้น อ่า เส้นจำนวน มีหัวลูกศรทั้งสองข้าง นั่นหมายความว่า ยาวต่อไปได้อีก แต่เราสนใจแค่สี่ และหก เครื่องหมายน้อยกว่า แสดงว่าเป็นวงกลมโปร่ง x อยู่ระหว่างสี่กับหก ก็คือมากกว่าสี่ แต่ไม่ถึงหก นี่คือช่วงคำตอบของเรา เห็นไหมคะ ไม่เอาสี่ ไม่เอาหก เพราะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า วงกลมจึงเป็นวงกลมโปร่ง เสร็จแล้วหนึ่งข้อ มาดูข้อที่สอง วิธีทำเหมือนกันเลย ถ้าสังเกตดูดีๆ ตัวแปรจะมีแค่ตัวเดียวคือปอปลา ตัวนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องกำจัดสองครั้ง ตัวแรกกำจัดสี่ก่อน และครั้งที่สองก็คือกำจัดลบสาม ออกจาก ปอปลานะคะ ลองดูวิธีทำ ลบห้า ลบ น้อยกว่าสี่ลบสามปอ น้อยกว่าหนึ่ง อ่ะ เรามากำจัดสี่ก่อน จำนวนตรงข้ามสี่คือลบสี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาลบสี่ไปใส่ทั้งสามตัวเลย ลบห้า เอาลบสี่มาใส่ ต่อไป ครูขอใส่ลบสี่ตรงนี้เลย จะได้ดูง่าย ต่อด้วยลบสามปอนะ แล้วก็ หนึ่ง ใส่ลบสี่เข้าไป คราวนี้มาคิดเลข อันแรกลบห้า คือติดหนี้ห้าบาท ลบสี่ ติดหนี้ไปอีกสี่บาท แสดงว่าคนนี้ติดหนี้ทั้งหมดเก้าบาทใช่ไหมคะ ก็เป็นลบเก้า ส่วนตัวนี้ มีอยู่ มีเงินอยู่สี่บาท ไปจ่ายหนี้ซะสี่บาท หมดใช่ไหมคะ กลายเป็นศูนย์ก็คือหาย ไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็จะเหลือแค่ลบสามปอ ต่อไปอันนี้มีเงินหนึ่งบาท ติดหนี้สี่บาท พอเอามาหักลบกบหนี้กันแล้วก็ยังคงติดหนี้อีกสามบาท ใช่ไหมคะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องกำจัดก็คือลบสามตรงนี้ ออกจากปอปลา ลบสามคูณอยู่กับปอปลา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาลบสามมาหารทั้งหมด นะคะ ก็จะได้ ลบเก้า ส่วนด้วยลบสาม อันนี้ลบสามปอ ก็ส่วนด้วยลบสาม อันนี้ลบสามเฉยๆ เราก็ส่วนด้วยลบสาม อ่ะ มาคิดเลข ลบเก้า ลบเจอลบกลายเป็นบวก แสดงว่าคำตอบเราต้องกลายเป็นบวกแล้ว สามหารเก้าเหลือสาม เห็นไหมคะ ต่อไป ลบสามปอกับลบสามปอตัดกันหมดเหลือปอปลาเดียว ต่อไป ลบสาม กับลบสามจึงตอบ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เหมือนกัน คราวนี้ปอปลาจะอยู่ระหว่างสามกับหนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็คือปอปลาเนี่ยมีค่ามากกว่าสาม แต่น้อยกว่าหนึ่ง เวลาเขียนเส้นจำนวน อ่ะ หนึ่งเส้น มีหัวลูกศรทั้งสองข้าง ใช่ไหมคะ เราสนใจตรงที่ สาม อ่ะ หนึ่งต้องมาก่อนใช่ไหม แล้วก็สาม เครื่องหมายน้อยกว่า แสดงว่าเป็นวงกลมโปร่ง อันนี้ถ้าเกิดนักเรียนจะเขียนง่ายๆ ให้ดูง่ายนะคะ ครู ครูขอสลับเป็น แบบนี้ดีกว่า หนึ่ง ปอปลา แล้วก็สาม เห็นไหม ก็คือปอปลามากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่าสาม ใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ในช่วงนี้ คำตอบของเรา อ่ะ ลอง เดี๋ยวลองทำดูข้อสามกับข้อสี่ จะลักษณะเดียวกันกับข้อหนึ่งกับข้อสองเลยนะคะ ข้อห้า ข้อหกเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวครูลองบอกให้ก่อน ข้อสาม เราต้องกำจัด บวกหกก่อน โดยการลบหก ลบหก ทั้งหมดก่อนใช่ไหมคะ คราวนี้ เราก็ต้องมากำจัด สองตัวต่อไป เอาสองมาหาร ข้อนี้กำจัดหนึ่งก่อน หนึ่งเป็นบวกอยู่ก็ใส่ลบหนึ่งลบหนึ่งไปให้หมด เสร็จค่อยเอาลบสองมาหาร ข้อนี้ กำจัดบวกสี่ก่อน โดยใส่ลบสี่ไปทุกตัว แล้วค่อยเอาสามมาหาร จะเหลือแค่ x เดียวตรงกลาง ข้อหก ห้าเป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะ ลบห้าให้หมดก่อนทั้งสามตัว แล้วค่อยเอาลบสองมาหาร คราวนี้มาดูข้อเจ็ด ข้อที่เจ็ดจะแตกต่างกับข้อที่ผ่านมาก็คือนักเรียนจะสังเกตเห็นมีตัวแปร อยู่ในทั้งสามพจน์เลย เพราะฉะนั้นจะทำแบบวิธีข้างบนไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าแบบนี้เราต้องแยกส่วนพิจารณา ส่วนแรกครูเอาคู่นี้ก่อน คู่ข้างหน้า และส่วนที่สองครูเอาคู่นี้ คู่ข้างหลังนะคะ มาดูวิธีทำทำยังไง อันแรกพิจารณาแค่ส่วนแรกก่อน แค่ x ลบสองน้อยกว่า สิบลบ x แค่นี้ก่อน คราวนี้แก้สมการปกติเลยนะคะ อ่า ย้ายข้างตัวแปรมาอยู่ข้างหน้า ตัวเลขเอาไปข้างหลัง ดูนะคะ ช้าๆ อันแรก x ตัวนี้อยู่ที่เดิมครูเอามาเขียน x ตัวข้างหลัง ลบ x ย้ายไปก็จะกลายเป็นบวก x ใช่ไหมคะ ครูก็เขียนบวก x เลย ส่วนตัวข้างหลัง สิบ อยู่อยู่ก่อนเขียน ลบสองตัวนี้ย้ายมาข้างหลังจากลบกลายเป็นบวก เก่งมาก x บวก x ได้ สอง x น้อยกว่า สิบ บวกสอง คือ สิบสอง เพราะฉะนั้น x เดียวคือ สิบสอง ส่วนสอง ครูเขียน หก เลยนะคะ เสร็จแล้วนี่คือส่วนที่หนึ่ง ต่อไปส่วนที่สอง ครูขอเปลี่ยนสีปากกา พิจารณา สิบ ลบ x น้อยกว่า x บวกสอง แก้สมการปกติเลย คราวนี้ครูจะเอาลบ x เนี่ยย้ายไปข้างหลังเพื่อไม่ให้ตัวแปรติดลบนะคะ ตัวข้างหน้า สิบ สอง เป็นบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบ x อยู่อยู่ก่อนเขียน x x ตัวนี้เป็นลบย้ายไปกลายเป็นบวก ใช่ไหมคะ เป็นบวก x เพราะฉะนั้น แปด น้อยกว่า สอง x สอง คูณอยู่กับ x ย้ายกลายไปเป็นหาร ใช่ไหมคะ จะได้ แปด ส่วนสอง น้อยกว่า x หรือ สี่ น้อยกว่า x แค่นี้เอง คราวนี้ถ้าเราสังเกตดูคำตอบของเรา คำตอบแรก x น้อยกว่า หก คำตอบที่สอง สี่ น้อยกว่า x ถ้าเราเอามาเขียนด้วยกันนะคะ จะได้ สี่ น้อยกว่า x แต่ x น้อยกว่า หก แบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเขียนเส้นจำนวน อ่ะ ครูขอเขียนตรงนี้เลย สี่ และ หก เครื่องหมายน้อยกว่าคือวงกลมโปร่ง ทั้งคู่ x อยู่ระหว่าง ก็อยู่แค่นี้ นี่คือคำตอบของข้อนี้ แค่นั้นเอง ไม่ยาก เพียงแต่เราต้องแยกส่วนพิจารณา ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้มาข้อ แปด ครูจะลองทำให้ดูอีกหนึ่งข้อ ข้อนี้เดี๋ยวครูขอแบ่งนิดหนึ่ง อันแรกพิจารณา x ลบสาม น้อยกว่า สิบเอ็ด ลบ x ก่อน ส่วนอันที่สองพิจารณา สิบเอ็ด ลบ x น้อยกว่า x บวกหนึ่ง นะคะ อ่ะ มาลองทำกัน ข้อนี้ x ข้างหลังติดลบ ครูย้ายมาข้างหน้าดีกว่า ให้มันเป็นบวกนะคะ แสดงว่าครูจะเอาตัวแปรมาไว้หน้าแล้วตัวเลขไปไว้ข้างหลัง อันนี้ x อยู่อยู่ก่อนเขียน เขียนลงมาเลยตัวนี้นะ ต่อไปลบ x ตัวข้างหลังย้ายมากลายเป็นบวก x น้อยกว่า สิบเอ็ด อยู่อยู่ก่อนลบสาม ย้ายไปกลายเป็นบวกสาม เพราะฉะนั้น สอง x น้อยกว่า สิบสี่ ถูกไหมคะ x เดียวจึงน้อยกว่า เจ็ด เจ็ด มาจากไหน มาจาก สอง ตัวนี้คูณอยู่กับ x ย้ายไปกลายเป็นหาร ใช่ไหมคะ อ่ะ ได้แล้วคำตอบแรกของเรา คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง x ติดลบข้างหน้า ครูจะย้ายไปข้างหลังทีนี้ เพื่อไม่ให้ตัวแปรติดลบนะคะ แสดงว่าข้างหน้าจะเป็นตัวเลขและ แต่ข้างหลังจะกลายเป็นตัวแปร อ่ะ ตัวเลขไว้หน้า สิบเอ็ด บวกหนึ่ง ย้ายมากลายเป็นลบหนึ่งใช่ไหมคะ ลบหนึ่ง อันนี้ x อยู่อยู่ก่อนเขียน x ลบ x ย้ายไปกลายเป็นบวก x นี่ แค่นี้เอง คราวนี้ สิบเอ็ด ลบหนึ่ง เหลือ สิบ น้อยกว่า x บวก x ได้ สอง x เพราะฉะนั้น สิบ ส่วนสอง น้อยกว่า x ห้า จึงน้อยกว่า x เห็นไหมคะ หมายความว่ายังไง ดู สอง ตัว ตัวแรก x ต้องน้อยกว่า เจ็ด นะ แต่อันนี้ x ต้องมากกว่า ห้า นะ อ่ะ ถ้าเอามาเขียนด้วยกัน จะได้ ห้า x แล้วก็ เจ็ด นั่นหมายความว่าคำตอบของเราหรือว่า x เนี่ยค่ะ อยู่ระหว่าง ห้า กับ เจ็ด เส้นจำนวน อืม ห้า เจ็ด มาก เครื่องหมายน้อยกว่าวงกลมโปร่ง อยู่ระหว่างนี้ แค่นี้เองนะคะ อันนี้คือหน้าที่หนึ่ง เดี๋ยวลองทำดู มาหน้าที่สอง หน้าที่สองนี้คือง่ายๆ แก้สมการทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็เขียนกราฟแสดงคำตอบ ลักษณะโจทย์เนี่ยจะเหมือนกับใบงานที่ผ่านมา วิธีทำ y บวกสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้น y เดียวก็คือ ห้า ลบสาม y เดียวน้อยกว่าเท่ากับ สอง เขียนเส้นจำนวน หนึ่งเส้น อืม สนใจที่ สอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ แสดงว่าเป็นวงกลมทึบ น้อยกว่าต้องไปทางซ้าย แค่นี้เอง ไม่ หน้านี้ไม่ยากนะคะ ลองดูข้อสองอีกสักข้อหนึ่ง สี่ วาย บวกห้า มากกว่า สาม วาย อ่ะ คราวนี้ครูจะย้าย สาม วาย มาข้างหน้า เพื่อไม่ให้ตัวแปรติดลบนะคะ อ่ะ ลองดู จะได้ สี่ วาย ลบ สาม วาย น้อยกว่า ลบห้า เพราะฉะนั้น สี่ วาย ลบ สาม วาย มี y อยู่ สี่ ตัว เอาออกไป สาม ตัว ก็จะเหลือแค่ y เดียว น้อยกว่า มากกว่า ลบห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้น เส้นจำนวน สนใจที่ ลบห้า อืม y ต้องมากกว่าวงกลมโปร่งไปทางขวา แค่นี้เอง อ่า ลอง เดี๋ยวลองดูข้อห้านะคะ ข้อห้ามีเศษส่วน มีเศษส่วนทำยังไง ลองดู y y ส่วนสี่ลบ y ส่วนสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง อ่า ดูนะคะ วิธีทำของข้อนี้ก็คือต้องทำส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ให้เท่ากันก่อน โดยการคูณไขว้ขึ้นไปเลย จะ จะได้ อ่า เดี๋ยวครูสอนนี้ y ส่วนสี่ คูณสามทั้งเศษและส่วน ลบกับ y ส่วนสาม คูณสี่ทั้งเศษและส่วน แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง แบบนี้นะคะ คราวนี้ข้างบนคูณ y คูณสามได้ สาม y ส่วนสี่ สามสิบสอง ใช่ไหมคะ ลบ y คูณสี่ได้ สี่ y ส่วนข้างล่าง สาม สี่ก็ สาม สี่ก็ สิบสอง เหมือนกัน น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง หรือถ้าเขียนใหม่ก็คือ สาม y ลบ สี่ y ส่วนเท่ากันแล้วรวมเป็นตัวเดียวกันได้เลย ส่วน สิบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง ใช่ไหมคะ คราวนี้ทำยังไงต่อ สิบสอง ตัวนี้หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณอีกฝั่งหนึ่งได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ย้ายเลย ข้างหน้าจะเหลือแค่ สาม y ลบ สี่ y น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง คูณกับ สิบสอง เพราะฉะนั้นอันนี้ สาม y ลบ สี่ y จะเหลือลบ y เดียวใช่ไหมคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อ y มันยังไม่ใช่ y เดียวอยู่ มันยังมีลบอยู่ จริงๆแล้วมันอยู่ในรูปของลบหนึ่งคูณกับ y อย่างเงี้ยค่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสี่ ครูต้องการย้ายลบหนึ่งไปอีกฝั่งเพื่อให้เหลือแค่ y เดียว ลบหนึ่งคูณอยู่กับ y ถ้าย้ายไปอีกฝั่ง ก็ต้องกลายไปเป็นหารใช่ไหมคะ แต่ว่าครูบอกว่าถ้าเอาจำนวนติดลบย้ายไป เครื่องหมายต้องเปลี่ยน ข้างหน้าเหลือ y เราต้องข้างหลังเป็น ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง ย้ายไปหารแบบนี้ใช่ไหม แต่ตัวที่เราย้ายไปเนี่ยคือติดลบ พอติดลบจากน้อยกว่าเท่ากับต้องกลายเป็นมากกว่าเท่ากับ เครื่องหมายต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าตัวที่เอาย้ายไปเนี่ยเป็นเครื่องหมายติดลบ คราวนี้จะได้ y มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วนลบหนึ่ง ก็คือลบยี่สิบสี่นั่นเอง เส้นจำนวนเหมือนเดิมเลย หนึ่งเส้น สนใจที่ลบยี่สิบสี่ มากกว่าหรือเท่ากับวงกลมทึบ เพราะมีเท่ากับด้วย แปลว่าเอาลบยี่สิบสี่ด้วย มากกว่าก็ต้องไปทางขวา แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำดูก่อน สอง ใบงานนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาทำคลิปต่อ อี พี สอง ให้ในส่วนของโจทย์ปัญหาทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลย เดี๋ยวสัปดาห์นี้ให้ลอง สอง ใบงานก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มแชทของเรานะคะ สวัสดีค่ะ